สวัสดีครับ เอ็กตรีม คาราโอเกะ ฮาร์ดล๊อคครับ วันนี้ติดตั้งระบบเสียง ดนตรีคาราโอเกะเช่นเคยครับ ที่นี่เป็นห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมวิวโขง นครพนมนะครับ ห้องนี้ผมมาทำงานบ่อยครับ วันนี้ก็ มีกลุ่มลูกค้าอยู่ เกือบเกือบสี่สิบท่านนะครับ บรรยากาศอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงครับ เป็นงานเลี้ยงสบายๆครับ วันหลงปีใหม่นะครับ ระบบที่ลงก็เล็กๆเหมือนเดิมครับ เป็น เอ เจ ซี คอลัมน์ กับซับสิบห้าครับ วางบน dolly นะครับ เคลื่อนย้ายสะดวก วันนี้ใช้ชุดเล่นโน้ตบุ๊ก Extreme วางบน stand โน้ตนะครับ เสร็จแล้วเชื่อมต่อด้วย interface Focusrite Solo ออกไปสองลายสเตอริโอนะครับ มิกเซอร์ก็เป็น Soundcraft เอฟ เอ็กซ์ แปด ครับ ซาวด์ดนตรีออกสองลายสเตอริโอนะครับ ไมค์ลอยสองชุดไมค์สายหนึ่งครับ วันนี้เล่นคู่กับ เล่นกับกีตาร์นะครับ นั่งเล่นกีตาร์ชิวๆร้องเพลงนะครับ และเครื่องปรุง power ครับ ตอนนี้ยังไม่เปิด พี เอ เปิด มอนเบาๆไว้อยู่ครับ มอนสิบสองนิ้ววางตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น wireless ครับ ใกล้ๆก็ต่อ wireless เพราะว่ามันสะดวกแล้วครับ ไม่ต้องลากสายละ วันนี้เอาไฟมาย้อม โดยยิง จากเสาลงมาครับ ใช้เสาเดียวเนื่องจากมีพื้นที่ไม่พอครับ จอเป็นยี่สิบสี่นิ้วครับ มุมมองบนเวที เป็นเวทีเล็กๆนะครับ ก็ทำงานง่ายๆครับ คนเดียวก็ได้ แต่ผมมากับลูกน้องคนหนึ่งคนครับ ก็ทำงานสะดวกสะดวก เป็นงานที่ทำง่ายๆไม่ซีเรียสนะครับ เป็นงานเล็กๆครับ ห้องแบบนี้เหมาะกับ ชุดเล็กๆครับ ไฟก็เปิด auto ไปเลยครับ กระพริบตาม จังหวะเพลงแล้วก็ หมุนวนไปครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แบ่งปันรูปแบบการทำงาน ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ